คุณเคยจินตนาการไหมว่าว่าวันหนึ่งความสวยงามเหล่านี้จะหายไป เสียงคำรามของเจ้าป่าจะเหลือเพียงแค่ความเงียบ สีสันใต้ท้องทะเลจะเหลือเพียงความว่างเปล่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวในภาพยนตร์ แต่มันคือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวินาที มีเพื่อนร่วมโลกเรามากมายกำลังจะจากเราไปตลอดกาล และนี่คือ สิบ อันดับสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ที่โลกรอวันกล่าวคำอำลา แอดแดกซ์ ณ ใจกลางผืนทรายที่ร้อนระอุและแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทะเลทรายซาฮารา เคยมีสิ่งมีชีวิตที่สง่างามชนิดหนึ่งที่ท่องไปอย่างอิสระ พวกมันเนี่ยถูกขนานนามว่าภูตแห่งทะเลทราย นี่คือ แอดแดกซ์ แอนทิโลป ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากเขาที่บิดเกลียวที่สวยงามนี้ ครั้งหนึ่งเคยพบเห็นได้ทั่วไปในแอฟริกาเหนือ แต่โศกนาฏกรรมของมันเริ่มต้นขึ้นจากการถูกล่าอย่างหนักเพื่อเอาเนื้อและหนังที่สวยงาม เมื่อรวมกับการขยายตัวของอุตสาหกรรมน้ำมันที่รบกวนถิ่นที่อยู่อาศัย และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้แหล่งอาหารและน้ำของมันนั้นหายากยิ่งขึ้น ชะตากรรมพวกมันเนี่ยถูกผลักให้มาถึงขอบเหว ปัจจุบันคาดการณ์ว่า แอดแดกซ์ เนี่ยเหลืออยู่ในธรรมชาติตามแหล่งที่สุดท้ายเนี่ยน้อยกว่า สามสิบ ตัวเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งของภูตแห่งทะเลทรายตัวนี้เนี่ยคือความสามารถการปรับตัว มันสามารถเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศที่โหดร้าย โดยแทบไม่ต้องดื่มน้ำเป็นเวลานาน เพราะรับความชื้นทั้งหมดจากพืชที่มันกินเข้าไป น่าเศร้าที่สัตว์ปรับตัวที่เก่งกาจขนาดนี้กำลังจะพ่ายแพ้จากภัยคุกคามของมนุษย์ และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่เราจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ นกอินทรีฟิลิปปินส์ อ่า ใกล้บ้านเราหน่อยเนาะ จะผืนทรายอันร้อนระอุ เราจะพาคุณเหินฟ้าสู่ยอดไม้ของป่าดิบชื้น ที่นี่คือบ้านของนักล่าที่สง่างามที่สุดตนหนึ่งบนท้องฟ้าแห่งนี้ ราชันแห่งพงไพรฟิลิปปินส์ นกอินทรีฟิลิปปินส์คือนกประจำชาติที่น่าภาคภูมิใจ แต่กำลังเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่น่าเศร้า ด้วยขนาดที่ใหญ่โตและพละกำลังมหาศาล มันสามารถล่าได้แม้กระทั่งลิง ทำให้มันเนี่ยมีชื่อหนึ่งว่า Monkey Eating Eagle แต่ความยิ่งใหญ่นี้กลับต้องพ่ายแพ้เมื่อบ้านของมันเนี่ยกำลังถูกทำลาย การตัดไม้ทำลายป่าอย่างมหาศาลเพื่อเปลี่ยนเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและที่อยู่อาศัย คือภัยคุกคามอันดับหนึ่งที่พรากทั้งบ้านและแหล่งอาหารไปจากพวกมัน จากการประเมินล่าสุด เชื่อกันว่ามีนกอินทรีฟิลิปปินส์ที่โตเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์เนี่ยเหลืออยู่ในป่าประมาณ สี่ร้อย คู่เท่านั้น ซึ่งนกอินทรีพันธุ์นี้เนี่ยก็อยู่กันเป็นคู่และเดียวใจเดียวนะครับ เพราะมันเนี่ยจะจับคู่กันเป็นคู่เดียวตลอดชีวิต และจะเลี้ยงลูกเพียงหนึ่งตัวในทุกๆสองปีเท่านั้น ทำให้อัตราการเกิดที่ต่ำขนาดนี้เนี่ยทำให้การฟื้นฟูประชากรพวกมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายมากนะครับ นกแก้วคาคาโป หลังจากได้พบกับราชันแห่งท้องฟ้าไปแล้ว อันดับต่อไปเราจะพาคุณไปพบกับนกที่ลืมไปแล้วว่าตัวเองนั้นมีปีก นี่คือคาคาโป นกแก้วเพียงพันธุ์เดียวในโลกที่บินไม่ได้ มันเป็นสัตว์หน้าตาน่าเอ็นดูที่พบได้เฉพาะในนิวซีแลนด์เท่านั้น ในอดีตที่นิวซีแลนด์ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนมขนาดใหญ่เป็นผู้ล่า คาคาโปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข บนพื้นดินมานานนับล้านปี การบินจึงไม่จำเป็นสำหรับมันอีกต่อไป แต่แล้วโลกที่ปลอดภัยของมันก็พังทลายลง เมื่อมนุษย์เดินทางมาถึง พร้อมกับนำสัตว์ผู้ล่าต่างถิ่นเข้ามาด้วย การที่มันบินไม่ได้ และมีสัญชาตญาณการป้องกันตัวที่โคตรแปลก คือการยืนนิ่งๆ เพื่อพรางตัว ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นเหยื่อที่ล่าได้ง่ายมากอย่างน่าใจหาย ภายในเวลาไม่นาน ประชากรของมันนั้นก็ลดลงจนเกือบสูญพันธุ์ ในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุด ก็มีคาคาโปเหลืออยู่บนโลกเพียงประมาณ ห้าสิบ ตัวเท่านั้น แต่เรื่องราวของคาคาโปคือหนึ่งเรื่องราวแห่งความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของการอนุรักษ์เลยนะครับ ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของนักวิทยาศาสตร์และอาสาสมัคร ทำให้ประชากรเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ จนปัจจุบันเนี่ยคาดการณ์ว่ามีประชากรเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัวแล้ว คือนอกจากจะบินไม่ได้แล้วเนี่ยคาคาโปเนี่ยมันยังเป็นนกที่แปลกและมีเสน่ห์มากๆนะครับ มันมีกลิ่นตัวหอมเหมือนดอกไม้และผลไม้ และมันอายุยืนมาก มันสามารถอยู่ได้ยาวถึง เก้าสิบ ปี และตัวผู้เนี่ยจะส่งเสียงร้องบูมทุ้มๆเพื่อดึงดูดตัวเมีย ซึ่งนำไปไกลได้หลายกิโลเมตรเลยทีเดียว แม้ประชากรจะเพิ่มเนี่ย แต่ก็ยังในลิสต์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งอยู่นะครับ ลิ่นซุนดา ในมุมมืดของพื้นป่าเอเชีย มีสัตว์โบราณขี้อายพันธุ์หนึ่ง ที่กำลังใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ พวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง แต่กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้ายมาก เพียงเพราะรูปร่างภายนอกของมัน นี่คือลิ่นหรือตัวนิ่ม เป็นสายพันธุ์ลิ่นซุนดา ที่พบได้ในบ้านเราด้วยนะครับ ประเทศไทยก็มี พวกมันเนี่ยคือปราการดักสำคัญ ที่ช่วยควบคุมประชากรมดปลวกในระบบนิเวศ แต่เกราะที่วิวัฒนาการมานับล้านปีเพื่อป้องกันตัวจากสัตว์นักล่า กลับกลายเป็นคำสาปที่นำหายนะมาสู่พวกมันเอง ลิ่นหรือตัวนิ่ม คือสัตว์เลี้ยงด้วยนมที่ถูกลักลอบค้ามากที่สุดในโลก ความเชื่อผิดๆว่าเกล็ดของมันเนี่ยเป็นยารักษาสารพัดโรคและเนื้อของมันคืออาหารโอชะและราคาแพงในบางวัฒนธรรม ได้จุดชนวนให้เกิดการล่าอย่างหนักและไร้การควบคุม ผลักดันพวกมันเนี่ยเข้าใกล้คำว่าสูญพันธุ์อย่างรวดเร็ว ประชากรพวกมันธรรมชาติลดลงน่าใจหายมากกว่าร้อยละแปดสิบในช่วงเวลาเพียง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และด้วยธรรมชาติที่รักสันโดษและขี้อาย ทำให้การประเมินจำนวนแท้จริงของมันนั้นยากมาก แต่รู้ว่ามันน้อยลงทุกวัน ลิ่นหรือตัวนิ่มเป็นสัตว์ที่น่าสนใจมากนะครับ คือมันไม่มีฟัน แต่มีลิ้นยาวได้เกือบทั่วลำตัว เพื่อใช้ตวัดกินมดและปลวก และเมื่อมีลูกอ่อน แม่ลิ่นเนี่ยจะให้ลูกน้อยเกาะอยู่บนโคนหางของมันไปทุกที่ ก็เป็นภาพที่น่ารักและก็น่าประทับใจนะครับ เต่ากระ Hawksbill Sea Turtle จากภาคพื้นดินเราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความงดงามแห่งโลกสีคราม ที่นี่เป็นบ้านของนักเดินทางโบราณ ผู้แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรมานานกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี แต่ความงามของมันนั้นกลับกลายเป็นภัยร้ายที่ย้อนกลับมา นี่คือเต่ากระ อัญมณีแห่งท้องทะเล ชื่อของมันในภาษาอังกฤษ Hawksbill มาจากจะงอยปากที่แหลมคมคล้ายเหยี่ยว ซึ่งมันใช้สำหรับหาอาหารในซอกหลืบของปะการัง แต่สิ่งที่ทำให้มันเนี่ยตกอยู่ในอันตรายที่สุด คือกระดองที่สวยงามราวกับงานศิลปะของมันนั่นเอง เป็นเวลาหลายศตวรรษที่กระดองของเต่าถูกมนุษย์เนี่ยนำไปเป็นเครื่องประดับราคาแพง พวกมันถูกล่าอย่างหนักเพื่อตอบสนองความต้องการในสินค้าฟุ่มเฟือยเหล่านี้ แม้ปัจจุบันเนี่ยจะมีการคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ แต่การลักลอบล่าและการค้าขายเนี่ยยังคงเกิดขึ้นในตลาดมืด ไม่เพียงเท่านั้น พวกมันเนี่ยต้องเผชิญกับภัยรอบด้าน ทั้งการติดอวนประมงโดยบังเอิญ การกินขยะพลาสติกเพราะคิดว่าเป็นอาหาร และการสูญเสียชายหาดที่สงบเงียบเพื่อวางไข่ ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้ประชากรเต่ากระทั่วโลกลดลงอย่างน่าใจหาย แม้การประเมินจำนวนเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะมาอยู่ทะเลเนาะ แต่ข้อมูลจากการนับจำนวนรังไข่บ่งชี้ว่าประชากรเต่าตัวเมียโตเต็มวัยเนี่ยลดลงไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา Black Rhino หรือแรดดำ เรากลับมาสู่พื้นดินอีกครั้ง ที่ที่อาณาจักรของยักษ์ใหญ่ผู้น่าเกรงขาม สัตว์โบราณที่รอดชีวิตมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับความโลภของมนุษย์ในปัจจุบัน นี่คือแรดดำ ยักษ์ใหญ่ผู้ถูกล่า แม้จะชื่อแรดดำ แต่ตัวของมันยังเป็นสีเทานะ สิ่งที่มันเนี่ยแตกต่างจากแรดขาวคือริมฝีปากบนที่แหลม ซึ่งเหมาะกับการกินใบไม้พุ่มไม้ แต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นเป้าสังหารคือนอของมัน นอของแรดไม่ใช่กระดูก แต่มันคือเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดเดียวกับเส้นผมและเล็บของเรา แต่ความเชื่อผิดๆในหลักวัฒนธรรม เขาเชื่อว่าไอ้ส่วนที่เหมือนเส้นผมของมนุษย์เนี่ยคือยารักษามะเร็ง หรือยาชูกำลังชั้นเลิศ และการเป็นสัญลักษณ์แสดงฐานะ ได้เปลี่ยนนอของมันให้กลายเป็นคำสาปประหารเลยก็ว่าได้ สงครามการลอบล่าสัตว์ได้ผลักดันให้แรดดำเข้าสู่ภาวะล่มสลาย ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ประชากรพวกมันนั้นลดลงอย่างหายนะถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนหลายแสนตัวเหลือเพียงไม่ถึง สองพันห้าร้อย ตัว และเกือบจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ อย่างแรดดำตะวันตกเนี่ยคือสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ แต่เช่นเดียวคาคาโป เรื่องราวของแรดดำคือบทพิสูจน์ว่าสงครามนี้ยังไม่จบ ด้วยความพยายามอย่างหนักของรัฐบาลและองค์กรอนุรักษ์ทั่วโลก ต่อการลาดตระเวนที่เข้มข้น การบังคับใช้กฎหมาย และการทำงานร่วมกับชุมชน ทำให้ประชากรแรดดำก็ฟื้นตัวมาอย่างช้าๆ ปัจจุบันประชากรพวกมันเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย ตัว แม้จะเป็นข่าวดี แต่จำนวนนี้ก็ยังคงน้อยมากและเปราะบางอย่างยิ่ง และการล่ายังคงเป็นคุกคามอันดับหนึ่งอยู่ เสือดาวอามู จากความร้อนและอุของแอฟริกาเราจะเดินทางสู่ดินแดนที่หนาวเหน็บที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่นี่คืออาณาจักรของนักล่าที่ว่องไวและงดงามราวกับภาพวาด แต่ความงามของมันเอง ก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดหายนะเข้าสู่ตัวได้เหมือนกัน ก็ไปตัดจากเต่ากลาเนาะ นี่คือเสือดาวอามูเพชฌฆาตลายจุดที่หายากที่สุดในโลก มันคือหนึ่งสายพันธุ์ย่อยของเสือดาวที่ปรับตัวอย่างน่าทึ่งและอาศัยอยู่ในสภาพอากาศติดลบได้ขนของมันจะหนาและยาวกว่าเสือดาวในเขตร้อนเพื่อให้ความอบอุ่น แต่ลายดอกที่งดงามบนผืนขนนั่นเอง คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะครับ ตลอดหลายทศวรรษเสือดาวอามูเนี่ยถูกล่าอย่างหนักเพื่อเอาหนังไปทำเสื้อผ้าและเครื่องประดับราคาแพง ซ้ำร้ายเหยื่อหลักของมันเช่นกวางและหมูป่าก็ถูกมนุษย์ล่าจนจำนวนลดลงทำให้พวกมันเนี่ยต้องเผชิญภาวะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อสร้างถนนและหมู่บ้าน ก็ยังเข้ามาทำลายและแบ่งแยกถิ่นที่อยู่ของมันให้กลายเป็นหย่อมเล็กๆที่แยกจากกันทำให้พวกมันเนี่ยหาคู่ผสมพันธุ์ได้ยากขึ้นจากที่เคยมาอยู่ทั่วทุกภูมิภาควันนี้ชะตากรรมพวกมันนั้นแขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริง คาดการณ์กันว่ามีเสือดาวอามูที่หลงเหลือในป่าเนี่ยเพียงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวเท่านั้นแม้จำนวนจะน้อยมากแต่ก็ยังพอมีความหวังบ้างนะครับด้วยความร่วมมือระหว่างรัสเซียและจีนในการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่เพื่อคุ้มครองพวกมัน ทำให้ประชากรเนี่ยก็เริ่มมีเสถียรภาพและเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เนาะ แรดสุมาตราอ่ะมีแรดอีกพันหนึ่งนะครับ ในป่าลึกที่เข้าถึงยากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยังมีเสียงสะท้อนจากอดีตดังก้องอยู่ เสียงของสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่กำลังจะเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล นี่คือแรดสุมาตราหรือกระซู่ แรดดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิต มันคือแรดที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก และเป็นญาติใกล้ชิดกับแรดขน woolly rhino ที่สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง การได้เห็นมัน ก็เหมือนได้เห็นหน้าต่างบานเล็กๆที่เชื่อมไปสู่โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่หน้าต่างบานนี้เนี่ยกำลังจะปิดตัวลงไปตลอดกาลก็เช่นเดียวกับแรดพันธุ์อื่นนะครับพวกมันเนี่ยถูกล่าอย่างหนักเพื่อเอานอ แต่ภัยคุกคามที่น่ากลัวไม่แพ้กันในปัจจุบันคือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยจากการทำไร่เลื่อนลอยและสวนปาล์มน้ำมัน ที่บีบพวกมันเนี่ย ต้องเข้าไปอยู่ในหย่อมป่าเล็กๆที่แยกขาดจากกัน การกระจัดกระจายนี้เนี่ยทำให้พวกมันนั้นหาคู่ผสมพันธุ์กันเองไม่ได้ และนี่คือโศกนาฏกรรมที่เงียบงันที่กำลังผลักดันให้กระซู่เนี่ยสูญพันธุ์ไปต่อหน้าต่อตา ปัจจุบันคาดการณ์ว่ามีกระซู่เนี่ยหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้น้อยกว่า ห้าสิบ ตัว ความหวังสุดท้ายของพวกมันในตอนนี้เนี่ยคือโครงการ Sumatran Rhino Sanctuary กำลังพยายามสุดความสามารถในการรวบรวมแรดที่กระจัดกระจาย มาไว้ที่ปลอดภัยเพื่อในการเพาะพันธุ์และหวังว่าจะสามารถปล่อยพวกมันคืนสู่ป่าได้ในอนาคต เซาลา ในส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาแห่งอินโดจีน มีตำนานที่มีลมหายใจซ่อนอยู่ สัตว์ที่โลกเพิ่งรู้จักมาไม่ถึงสามสิบปีนี่เองนะ แต่กลับกำลังจะหายไปก่อนที่เราเนี่ยจะได้ทำความรู้จักกับมันอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวของยูนิคอร์นแห่งเอเชีย เซาลา หนึ่งในสัตว์เลี้ยงนมขนาดใหญ่ที่หายากและลึกลับที่สุดในโลก โลกวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบเซาลาเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จากเขาคู่หนึ่งที่พบได้ในบ้านของนายพราน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มีการบันทึกภาพของเซาลาที่ยังมีชีวิตในป่าและด้วยกล้องดักถ่ายเพียงห้าครั้งเท่านั้น และไม่เคยมีนักชีววิทยาคนไหนได้เห็นมันตัวเป็นๆในธรรมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียว ความลึกลับของมันนั้นไม่ได้ช่วยให้มันปลอดภัยเลยนะครับ โศกนาฏกรรมของเซาลาเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นเป้าหมายของการล่าโดยตรง แต่ชะตากรรมของมันนั้นกลับถูกตัดสินโดยกับดักนับแสนชิ้นที่นายพรานเนี่ยวางไว้ทั่วผืนป่าเพื่อดักจับสัตว์อื่นเช่นหมูป่าหรือเก้ง เซาลาที่เดินหากินอย่างสงบมักจะเดินไปติดกับดักและต้องตายอย่างทรมานและเงียบเชียบอยู่ในป่าลึกโดยที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้จำนวนที่แท้จริงของมัน แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าอาจมีเซาลาหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ไม่ถึงหลักร้อย และอาจจะเหลือเพียงหลักสิบเท่านั้น ทำให้มันเนี่ยเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลกอย่างแท้จริง ปัจจุบันความพยายามในการช่วยชีวิตกำลังดำเนินไปอย่างขั้นเข้มข้น ภารกิจหลักคือการส่งทีมเข้าไปเก็บกู้กับดักให้ได้มากที่สุด และมีความพยายามที่จะตามหามันให้พบ เพื่อนำเข้าโครงการเพาะพันธุ์เพื่อความอยู่รอด แต่ภารกิจนี้มันก็ยากเย็นแสนเข็ญเพราะเซาลาไม่เคยอยู่รอดได้ในที่เลี้ยงนะครับ และเราก็ถึงอันดับหนึ่งเรื่องราวของสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่าตอนเนี้ยน่าจะเกือบสูญพันธุ์โดยโดยฟังก์ชันไปแล้วอะก็คือมันเหลืออยู่น้อยมากอะจนมันน่าจะเพาะพันธุ์กลับมาได้นะครับ นี่คือเรื่องราวของลมหายใจสุดท้ายแห่งท้องทะเลที่กำลังจะดับลงตลอดกาล มันคือวากิต้า สัตว์ทะเลเลี้ยงนมที่หายากที่สุดในโลก มันคือโลมาที่โตเล็กที่สุดในโลก และอาศัยอยู่แค่ที่เดียวบนโลกเท่านั้น คือตอนเหนือของอ่าวแคลิฟอร์เนีย พวกมันขี้อายและรักสันโดษ จนแทบไม่มีใครเคยเห็นพวกมันเป็นๆ โศกนาฏกรรมของวากิต้า ไม่ใช่เพราะมันถูกล่า แต่เพราะมันเนี่ยคือผู้รับเคราะห์ ชาวประมงในพื้นที่ใช้อวนลอยที่ผิดกฎหมาย เพื่อจับปลาที่ใกล้สูญพันธุ์อีกพันหนึ่ง ก็คือปลาโตกัวบา ซึ่งกระเพาะของพวกมันถูกลักลอบนำไปขายตลาดมืดด้วยราคามหาศาล จนถูกเรียกว่าโคเคนแห่งท้องทะเล และวากิต้าที่มีขนาดโตพอๆกันกับปลาโตกัวบาเนี่ยก็มักจะว่ายเข้าไปติดอวนเหล่านี้ พวกมันจะจมน้ำและตายอย่างทรมานปีแล้วปีเล่า วันนี้ทั้งโลกกำลังนับถอยหลังลมหายใจสุดท้ายของพวกมัน จากการประเมินล่าสุดมีโลมาวากิต้าหลงเหลืออยู่ไม่ถึงสิบตัว ใช่คือน้อยกว่าสิบหลักหน่วยเท่านั้นคือพวกมันเนี่ยมีโอกาสสูญพันธุ์แบบ แบบภายในไม่กี่ปีเนี่ยห้าปีเนี่ยมันมีโอกาสสูญพันธุ์สูงมาก แม้ว่าความหวังจะริบหรี่โคตรๆแต่ก็มีกลุ่มคนที่ไม่ยอมแพ้พวกเขายังคงต่อสู้เพื่อปกป้องลมหายใจสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ของวากิต้า เรื่องราวของมันเนี่ยคือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด ที่สะท้อนเห็นว่าความโลภของมนุษย์เพียงกลุ่มเล็กๆ ก็สามารถล้างบางสายพันธุ์ที่อยู่นับหลายล้านปีให้หายไปได้ชั่วพริบตา รอยยิ้มบนใบหน้าของวากิต้าอาจจะเป็นรอยยิ้มสุดท้ายที่โลกเนี่ยกำลังจะได้กล่าวคำอำลา และนี่เป็นเพียงแค่สิบเรื่องราวจากอีกหลายสายพันธุ์ที่กำลังเผชิญกับชะตากรรมเดียวกัน ก็บอกว่าสิบสายพันธุ์นี้เนี่ย คงไม่มีสายพันธุ์ไหน ล้มหายตายจากไปภายใน ห้าถึงสิบ ปีต่อจากนี้นะครับ โดยเฉพาะวากิต้ากับซาลาเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก แต่ท่านผู้ชมที่เห็นกับ list นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ